ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ งวดวันที่ 14 มกราคม 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 54 54 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 07 07 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 907 907 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ งวดวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ในซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปนะครับ 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ กับผลการรางวัลฮานอยพิเศษ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ